นี่ที่รักทำอะไรอยู่หรอเออ เออ
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำ
<laughs> จอดกันพี่
เอออ้าวโอ้ยมาถึงก็ร้องไห้เลยเนี่ยใครทำอะไรอ่ะน้องมีคนตายเหรอ
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมเพิ่ง เพิ่งมีคนที่สำคัญตายไปจากผมอ่ะ
โอ้ยแฟนหรือว่าพ่อหรือว่าแม่หรือว่าใครอะน้องเสียใจด้วยนะ
เป็นคนที่ผมรักครับพี่
โอ้ยแฟนตายขนาดเนี่ยแฟนอายุเยอะแล้วเหรอเขาเป็นอะไรตายอะ
เขาไม่ได้ตายแบบนั้นหรอกครับ เขาแค่ตายไปจากหัวใจผมแล้วอ่ะ
เออสรุปอกหักสินะเนี่ยเฮ้ยเอาละเว้ยถ้าเกิดพี่ไม่ได้ขับวินนี่พี่อย่าไปกินเหล้าด้วยละเอาเป็นว่าน้องจะไปไหนก็บอกแล้วกันเดี๋ยวพี่จะขับไปส่ง
ไปที่ไหนได้บ้างพี่
เออพี่ก็ไปได้ทุกที่แหละถ้าน้องจ่ายตังค์อะไปได้หมด
ไปที่ไหนได้แล้วพี่ ที่จะทำให้ผมลืมเขาอ่ะ
โอ้ย น้องเอ้ยพี่ไม่ค่อยถูกกับเรื่องดราม่าแบบนี้ด้วยดิเอาเป็นว่าที่น้องพอคิดออกอะอยากจะไปที่ไหนอะตอนเนี้ย
อยากจะไปโรงพยาบาลครับพี่
เฮ้ยจะไปหาหมอทำไมวะอกหักอะ
เผื่อหมอเขาจะรักษาหัวใจผมได้บ้างอะ
โอ้ย น้องเอ้ยหมออะเขารักษาได้แต่โรคนะเว้ยเขารักษาคนนิสัยไม่ดีไม่ได้หรอกว่ะ
<laughs> คำนี้โดนนะพี่
เออโอ้ยโอ้โอ้น้องเออโอเคโอเคเอาเป็นว่าพี่ว่ากลับบ้านก่อนดีกว่าไหมตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปส่งแล้วกัน
ถ้างั้นพี่ไปเลยพี่เดี๋ยวผมเดินไปเอง
ไม่ได้นี่น้องเดินเองไม่ได้
ไม่เป็นไรนะครับพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก ผมเดินไปเองได้
ไม่ได้น้อง
พี่ผมอกหักนะ ผมไม่ได้พิการ ผมเดินไปเองได้
ไม่ได้น้องพี่ยังไม่ได้ตังค์เลยอย่างนั้นน่ะ
เอาสรุปต้องขึ้นใช่ไหมเนี่ย
เออขึ้นมา
เอาเอาไปไป
โอ้ยนี่ไอ้นารูแกเลิกร้องไห้ได้ไหมวะฟังมาจะสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็คนมันอกหักนี่หว่า ฉันก็บอกแกไปแล้วไงทวย
เออรู้ว่าอกหักฉันเข้าใจแต่ไม่เห็นต้องร้องไห้ขนาดนี้เลยวะ
แกไม่เข้าใจหรอกไอ้ทวย คนมันเสียใจอ่ะ มันก็ต้องร้องไห้ดิวะ
แต่แกเป็นหนึ่งนินจาชื่อดังเลยด้วยจะมาร้องไห้กับเรื่องแค่นี้หรอ
<laughs> ฉันอ่ะเคยเรียนแต่วิถีนินจา แต่ไม่เคยเรียนวิธีลืมเธอนี่หว่า
โอ้โอ้ย
และที่ผ่านมาเคยมีแต่วิชาหายตัว ไม่มีวิชาอะไรที่ทำให้เขาหายไปจากชีวิตฉันได้เลยว่ะ
โอ้ยหนักละ
ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นนินจา ฉันก็ไม่ได้อยากจะล่องหนในสายตาเขาหรอกนะเว้ย
เฮ้ยทำใจเย็นก่อนเพื่อน
จะใจเย็นได้ไงวะ ฉันน่ะถึงแม้จะซ่อนตัวในเงามืดได้ แต่ว่าซ่อนน้ำตาจากความเสียใจไม่ได้หรอกนะเว้ย
โอ้ยพอก่อนเพื่อนพอก่อนรู้แล้วว่าแกเสียใจฉันยอมเข้าใจแกละโอ้ยเอาเป็นว่าแกจะเอาไงต่อวะแต่ถึงแม้ว่าแกจะอกหักยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อไปด้วย
อืม เดินหน้าต่อไปก็ได้วะ แต่ก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปได้ แกช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งสิทวย
อะไรวะเพื่อนถ้าพอช่วยแกได้ก็บอกมาเหอะ
คือว่าก่อนหน้านี้ฉันน่ะเก็บรูปเขาไว้เต็มห้องของฉันเลยว่ะ ฉันไม่อยากกลับไปแล้วเห็นรูปพวกนั้นอีกแล้วอ่ะ แกช่วยกลับไปที่บ้านฉันไปกับฉัน แล้วช่วยเก็บของพวกนั้นไปทิ้งให้ฉันหน่อยได้ไหมวะ
เฮ้ยเอาเอาจริงเหรอวะแกจะไม่เก็บไว้แน่นะถ้าฉันทิ้งแล้วทิ้งเลยนะเว้ยกลับมาเอาทีหลังไม่ได้นะ
เออ ทิ้งมันไปเลย คนแบบนั้นน่ะ ฉันอยากจะลืมลืมไปได้แล้ว
อ๋อถ้าแกว่างั้นก็เดี๋ยวฉันจะช่วยไปเก็บรูปแล้วก็ไปทิ้งให้แกแล้วกัน
อืม อย่าให้มันเหลือสักรูปนะ
นี่เหรอวะห้องแกไม่เคยมาเลยว่ะ
เออ นี่แหละบ้านฉันอ่ะ มันมีอยู่สองรูปแขวนอยู่ตรงกำแพงใกล้ๆเตียงอ่ะ แกไปเก็บไว้ฉันหน่อยนะ ฉันไม่เข้าไปด้วย ไม่อยากเห็น
เออเออเออยืนรอตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเก็บไปแล้วเดี๋ยวออกมาเรียก
เออ ฝากด้วยไอ้ทวย
เออเออเออเฮ้ยไหนวะสองรูปนี้แน่เลยเออเออเออนี่มัน
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ
เออเออไอไอนารูไอนารู
เอออะอะไรอ่ะ
เออนี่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 มันรูปรูปอะไรวะเพื่อน
แกตกใจอะไรเนี่ย
ก็ตกใจรูปแกแกไงไอ้นารูเอออ๋อหรือว่าไม่ใช่รูปนี้วะรูปแกกับแฟนอยู่ตรงไหนอ่ะฉันเห็นทั้งห้องก็มีแต่สองรูปนี้อ่ะ
เออเฮ้ยทั้งๆที่บอกว่าไม่อยากมาเห็น ก็นี่แหละที่ให้แกเอาไปทิ้งอ่ะ
เออเออสองรูปนี้เหรอเพื่อน
เออ สองรูปนี้แหละ ฝากเอาไปทิ้งหน่อยนะ
เอออย่าบอกนะว่าเอ่อไอคนในรูปมันเป็น
แกตกใจเลยเนี่ย ก็แฟนฉันไง
อ่าโอ้ยถึงว่าไม่คอยพาแฟนมาเจอกูเลย <laughs> นี่นี่แกมีแฟนเป็นคนนี้จริงๆเหรอวะ
อืม คนนี้แหละ อดีตแฟนด้วย ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว มันทำแบบนั้นกับฉันน่ะ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่คบมันแล้ว กลับมาง้อฉันก็ไม่คืนดี จะไม่ยอมคุยด้วย จะไม่ยอมอยู่ใกล้ๆเลยด้วยซ้ำ
เออโอ้ยโอเคกูควรตกใจเรื่องไหนก่อนวะเนี่ย
นี่ไอ้ทวย แกมัวยืนทำอะไรอยู่วะ รีบๆเก็บรูปแล้วก็เอาไปทิ้งดิ
เออก็ให้เวลาตั้งตัวหน่อยดิวะมันเจอแต่เรื่องแปลกๆนะเว้ยวันเนี้ย
แค่นี้แกก็เอาไปทิ้งให้ไม่ได้หรอวะ ฮะ
เออจะเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้นะโอ้ยรอแป๊บดิวะ
นี่นารู้
เออฮะ
เออซึเกะ
นี่นารู้ทำอะไรเนี่ยโทรหาก็ไม่ยอมรับอ่ะตัวเองเป็นอะไรหรอ
ไม่ต้องมาตัวเองเลย
ตัวเองร้องไห้ทำไมอ่ะบอกเขาดิ
ก็ตัวเองทำอะไรลงไปอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่ไอ้นารูเมื่อกี้แกบอกว่ามันง้อก็ไม่คุยด้วยไม่ใช่เหรอวะ
เงียบเงียบ
อ้าว
เออคือเขาไม่รู้อะนะรู้บอกเขาหน่อยได้ไหมว่าเขาทำอะไรให้ตัวเองงอนหรอ
อืมเมื่อกี้เขาไปหาตัวเองที่ห้องอ่ะเขาเห็นนะว่าตัวเองอ่ะอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอ่ะ
อ๋ออ๋อซากุระเหรอ
นั่นมันชื่อของอีนั่นสินะ <laughs> ตัวเองใจร้ายกับเขามากอ่ะอยากมาบอกชื่อยายนั่นให้เขารู้อีก
โอ้โหตัวเองฟังเขาก่อนนะยายนั่นน่ะจริงๆเป็นน้องสาวเขาเอง
ไม่จริงอ่ะตัวเองโกหกเขา
อืมเขารักตัวเองขนาดนี้เขาจะโกหกตัวเองทำไมกันเล่ายายนั่นน่ะเป็นน้องสาวของเขาจริงๆนะ
น้องน้องสาวอะไรทำไมต้องไปยืนจ้องตากันอยู่บนเตียงแบบนั้นด้วยอ่ะเหมือนกำลังจะจูบกันแล้วด้วยอ่ะ
โถตัวเองปากของเขาอ่ะไม่ได้มีไว้จูบคนอื่นแล้วนะมีไว้ให้ตัวเองคนเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่ต้องเลยแล้วทำไมตัวเองทำแบบนั้นกับผู้หญิงคนอื่นน่ะ
คือใหญ่นั่นน่ะมันบ่นว่าห้องเขารกมันก็เลยทำความสะอาดให้แล้วฝุ่นก็เข้าตามันอ่ะเขาก็เลยมองตาเป่าฝุ่นให้มันเฉยๆถ้าตัวเองไม่เชื่อนะเดี๋ยวเขาพาไปหาก็ได้ว่าเป็นน้องเขาจริงหรือเปล่า
เออ จริงเหรอ
จริงสิคะที่รักนี่ตัวเองตั้งแต่คบกันมาเขาไม่เคยโกหกเลยตัวเองเลยนะตัวเองก็รู้นี่ว่าเขารักตัวเองขนาดไหน
อืมเขารักตัวเองเขาก็นึกว่าตัวเองอ่ะนอกใจเขาซะอีก
โอ้ยไม่มีทางหรอกดีกันเนาะหายงอนแล้วนะ
อืมได้ <laughs> เออนี่ไอ้ทวยมาอยู่ทำไมอีกอ่ะลงไปดิแฟนเขาจะอยู่ด้วยกัน
อ๋อหมดหน้าที่กูแล้วสินะว่าแต่ทำอะไรกันนะอยู่ด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เว้ยความลับลงไปแล้วไป
อ๋อเออโอ้ยไล่กูเลยนะมึงกูรู้แล้วว่ามึงจะทำอะไรอ่ะ
อ้ายโอ้ยแก โอ้
โอ้ยเบาๆเว้ย